อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีระเบียบวาทะศิลป์ขออนุญาตหยิบยกมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ
ลองปัดคิ้วสีน้ำตาลดู อยู่สระแก้วครับพี่บีบีจะมาเมื่อไหร่ครับยังไม่รู้เลยครับ วันนี้อากาศครึ้มๆ
ตามหาไอ้จังไหน
โอเคมันแหละมันใคร
โอ้ป้าหลายนะหลวงตา ขนาดเก็บบาทที่นี่ ขอเสียงพี่น้องชาวตำบล บ้านไม่หนองไส้แน่ ตาย เออคุณแก่ช่างงานตำบลบ้านได้ ไปไกลมากเนอะ ฮะ เอ้า เออ เพื่อนเขาว่าลำวงเขาไม่ได้เล่นเลย
เมื่อที่รับรองว่า
ว่าตก
โต
ไปมาสองสามมือแล้วหันผู้ขาผู้เราเห็น
เอาแล้วเนาะมันสิลาบ่มีแฮง นี่นอนโรงพยาบาลอยู่เนาะ เอาอาหารอีหยังอีกใจนี่ถูกวันจังนี้บ่แม่นนอนนั่งวันแม่เนาะ
แม้มันจองเรื่องรา
เป็นยังไงบอกคุณฟังแน่
ว
โอ้ยนอน
หมอเลยมาปลุกกินยา
เออเสียงข้างๆเพิ่นตายแล้ว
ไม่ต้องนอนแล้วลูก
อันไอ้พ่อเข้าคือว่าแม่
คือตายแล้ว
ตายก็บ่เป็นตาญาติกับหลวงตาเพิ่นเอาเราไปไว้ห้องดับจิตพุ่น
สติที่สองผมจะมาเอาศพไปเลย
ตีสองจะมาเอาศพหลวงตาที่จังไดบัดนี้
น่าโกรธศพเพิ่นอยู่หันแล้ว
ตีสองมาเอาศพพอดีแล้วหลวงตาตีสามเตรียมประกาศตายต่อ
คิดถึงต้าวหยองจังเลย <laughs> ผมยังไม่ได้กลับขอนแก่นเลยครับ
ป้ากันไปแล้วก็
เตรียมหลวงตานี่
แต่ผม
เขาเป็นนักบวชนี่เขาต้องร่ำเรียนวิชาดิ
ได้กินย่างใส่เลยขอบคุณครับ
เอาสิเฮ็ดจังไหนสนะ
พี่ตองก็แล้วกันนะ
ไปหาไพโลไหมครับ
เขาไปยุ่งไปเกี่ยวบ่ได้
สวัสด
เป็นมาได้
ี
เออ
นี่บัตรท่าบ้านผู้ขาผู้ซื้อเลขได้อยู่จ้ะ
แสดงแค่น้อย
ครับมาสิย่างใส่
สิชอบพ่อจังไหนล่ะนี่
ปิดโมงพุ่นละ <laughs> ปิดโมงพุ่นละ
เขาเป็นนักบวชเขาเป็นพระฤาษี อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเขาต้องสำรวมชื่อไว้เด้อแนวบอกแนวสอนน่ะอี
สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดไปกินเลี้ยง
ลุกไปเลยขนาด
เพื่อความอะไร
เอาลุกเลยครับ เดี๋ยวมาเด้อ
วันที่ยี่สิบสามกินเลี้ยงแสดงที่ไหนครับวันนี้
ไม่ได้ยินข่าวว่าฝนตกห้ามเมื่อคืนเนี่ย ไหน อาละวงเด้อ
โอ้ เขาเป็นแล้วเหรอ
ไปสนะ
ฤาษีฤาษี
อันนี้สีจะได้บ่คือแมวเป่าแท้ ข่าวว่าดังๆน่ะ
เอ
นครสนุกมากถ้าอยู่ไกลเดี๋ยวไปหน้าเวทีจะไปอรัญได้ทาน
โอ้ยเป็นตาคิวสั่นว่าละฤาษีกัน
เพราะผิดหวังหรอกคิวขนาด
ยังไม่ได้ ทานอะไรเลยครับได้ทานอาหารเวียดนามไหมครับโหรอ
เห็นก่อนมาหันเราก็เบิ่งดอกเมียก่อน
มีได้วยเหรอ มีอาหารเวียดนามได้วยเหรอ
ไปฝึกวิชาเนี่ยจะต้องแค่ได้ยินถึงฤาษีดันตน
ใช่ครับวันนี้อยู่อรัญ
เอามือไม่ทราบสิล่ะ
เออฤาษีดันตน
ไม่รู้นะหนูไม่รู้ว่าที่นี่มีอาหาร
มือไม่ทราบจะเลยว่าโอ้ ย เจ้าผู้ใด
อันนี้ด้วย
อันนั้นอยู่ข้างๆนั่นเมียผู้ลูกศิษย์เจ้าค่ะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์พระฤาษีสิมีแม่ได้จังไหนแต่ว่าเป็นผู้
แห้งเถอะ
ผู้ใหญ่ผิดแง่ๆผู้ตี
โอ้
มาอาสมเขาเรายังบอกบ่มวนอีก
เอาหยอกก็คือ
อันนี้คุณเม
เอาไปข้างในดอกเจ้าค่ะ
เขามาพี่เขาเดียวเบิ่งหน้าเจ้าอยู่ระยะนี้มาคือคนอมทุกข์แต่เจ้า
เป็นอย่างน้อยเจ้าค่ะเบิ้งให้แน่
เจ้าเป็นหนี้หัวหน้าวงแม่นบ่
เอาขนาดพระได้เข่าไปไม่มีมาบูคักเถอะ
เมียในล้านจิบล้านกาอยากล่ากะล่าบ่ได้ย้อนว่าเป็นหนี้เพิ่นแม่นบ่
โอ้ยคิวอีกแล้ว
คอยเห็นว่าตัวเลขมัด
หลายปันใด
เจ้าเป็นหนี้เพิ่นเจ็ดหมื่นบอก
อุ้ยบอกเป็นเจ็ดหมื่นจะไหนว่าสิเปิดโลกไปยืมไปเจ็ดหมื่นพุ่นไปกับว่าได้ไปผู้เดียวดอกกับไปน้ำมันหันลา ของเจ้าเหลือหลายไปได้กับใส่หนีเพิ่น
ผู้ขายเหรียญสามหมื่น
หนึ่งแพ้คอย
เจ้าเบิดแล้ว
ไปเยอะหกหมื่น
เอาทุกคนก็จ่ายเพิ่นหมื่นเดียวอยู่
อ้าวขันได้มีหมดอะไรกูหนีเถอะตัวเนาะ
อ้ายนะของว่าพี่
โอ้ยนมัสการเจ้าค่ะ แต่ดอกผู้ขาที่แล้ว
หยุดหยุด จะบ่ต้องบอก คอยหู้ คอยเห็น
อันนี้คือคิวน้ำตาลนะทุกคนได้ไหม
ว่ามันสิเป็นไผ
ได้เลย หนูก็แต่สนุกมากหรอลง ต้าวหยองกับบิลลี่อยู่นะ
น้อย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  หมอลำเพิ่นเลิกแล้วเนี่ยนะ หลวงตา เออ ให้คอยเปลี่ยนชุดกับโพดมาผู้ใดต่ำผู้ขาขึ้นมาเด้อ
เพราะแม่นกระโพด
เนี่ย
ตีน
ตีนใคร
ตีนหลวงตา
โอ้ย สมพ่อผู้ขาแข็งแรง
เอาไปเฮ็ดหยังมาจะแข็งแรง
ได้กินโปรตีนเหรอ
ว่าจะได้ก่อนเจ้าค่ะ
แต่ว่าต้องรอต้องรอ คอยหู้
เคยเห็น
คอยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ จะว่าอย่างต่อ
ก็ว่าจักก็ว่าถามแต่แรกก็จะซักให้มันเมียเห็นหยัง คือจังสีสันดอก
ทางไหน
อันลูกผู้ขาได้เป็นศิลปินเป็นนักร้องอยากมาฝากเป็นลูกศิษย์ลูกหาสันดอกเจ้าค่ะ
เป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ค่ะ
มาถึงตอน
อันหมายความว่าน่ะลูกปล่อยกับต้าวหยองน่ะนาคือกัน
โอ้นาคือกัน
ยืนเฮี้ยงกันว่ามันฝาแฝดพุ่นละเนาะ
ป้า
มียกอันนี้ขึ้นมางัดใส่มือลูกข่อยต้าวหยองเขาไม่ได้กินเพราะข้ามไปยังป่า
เป็นแต่สะอ่อนแท้
แกะก็ออกเลย
ลูกเจ้าเป็นผู้ใดล่ะ
บักเต้าหยุยเจ้า
ไหนก่อน
ต้าวหยอง
ก็บ่เคยได้ยินชื่อจักเที่ย อันมันคือคือหมาหลวงปู่แหละคุณนาย
อันผู้ให้จะซื้อดอกแต่ว่าตัวจริงมันจะหักขึ้นอย่างนี้ตัว
มาน้ำมาหลับมาเนี่ย
อาม่าอยู่เจ้าค่ะ
ไหนล่ะ
เอ็นดินทาอยู่หน้ากูดถูกนะ เฮ้ยเอ้ยย้อย มันก็จะเป็นข้างกระดอกกระเดียนเนาะ แม่บอกว่าขาจะข้าวแต่จะข้าวมาเร็วๆเปล่ายางเป็นอย่างนี้ สวัสดีครับพ่อจ้อง หลวงตา
เออ
ลูกชายเจ้าค่ะ
เออดีแล้วลูก ใช่เพิ่นเป็นนาเขาก็พอกูเพิ่นไหม
จ้า
ไปกินกับข้าวมาใจไม่เห็นลูก
ก็ได้สีกับผ้าว่าใจลูกแค่จะหีบอยู่ไหมเนาะ
เป็นตาหักแท้
เขียนคิ้วแล้วติด
อ้าวเกิดรุ่นกันหลายปีเติบอยู่เด้ได้จักปีละลูกหลาน
เขียนคิ้วแล้วติดทั้งคืน นำท่านเมีย อะไรเขียนคิ้วแล้วติด
หกสิบสาม
ผู้แม่ดิ
สามสิบหก
โอ้เอาผัวแต่น้อยแล้วเจ้า
สี่ไปได้เจ็ดขวบพุ่นน่ะ เร็วเป็นจะได้เจ้าค่ะหลวงตาได้เลยบ่
โอ้สูงอยู่ตอนหลังเป็นกระโดดกระดังไปไหนอยู่
ขนาดว่าถ้าได้ใส่สูทเพชรได้ดิ
ยี่สิบหก
ใช้เขาแล้วเป็นจังไหนล่ะ
ยี่สิบหก
หมาเห่าอ้อมบ้านแล้ว รอเจ้าค่ะ
ยี่สิบหกศรีสะเกษใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่
ดีว่าคุณนาย
เอาลองเพลงขึ้นแม่ลูกมาขึ้นนี่
เอ้ย อุบลสิ
ตาว่าจะไปไว้วงไหนล่ะนะ
เอาสิมาฝากไประเบียบนี่ล่ะเพิ่นสิรับบ่ฮึ
ไม่เสียงดียาวมานี้
เอาเพิ่นบ่รับ
ยี่สิบหกศรีสะเกษยี่สิบเจ็ดอุบล
อยู่นี่เพิ่นรับแต่คนเสียงจาง
ยี่สิบแปดกลับขอนแก่น
รับแต่คนเสียงจาง
ที่สโลแกนนี่
ว่าจังได
จางไหลก็ถือที่อยู่นี่มือ
ตัวจริงน้องน่ารักยิ้มหวานมากขอบคุณครับ
จบเร็วๆอาม่าจะพาไปฝากไปวงใหม่ พุ่มพวง
สิกายไปทางนั้นง่ายบ่
เป็นหยังเจ้าค่ะ
บอกหลวงปู่เศร้าเบาเพียงหมอลำก่อนซ้ำกันบ่รู้เรื่อง
ให้เราเว้าแน่เราบ่มีหมู่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอุบล
ไปขึ้นแล้วนอนตัว บ่มีคนมาทำบุญฝนตก หลวงตาเจ้าขา
เอ๊ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีอีหยังให้ใส่นะเขาเอื้อนโลดเด้อเจ้าค่ะไปฝากให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้ว
บ่ยากดอกแต่มาหาข่อยอ่ะ
ไม่หยัง
เศร้าจำคิวงานแล้วล่ะจำแล้วก็
แต่เราก็จะกินเขากินน้ำแล้วมันจะเจ็บท้องเจ็บไตก็ขายอยู่นี่จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ
เบิ่งแล้วก็จำบ่ได้ รุ่นเอาแต่ละมื้อว่าไปจักบาดใด
ที่พุ่นน่ะเนาะ
บ่ได้ยากดอกเรื่องนั้นบ่ได้ติดต่อดอก
พี่
หรือว่าจะได้ซอยผูกซอยคน
นี่มาดีใจแต่เจ้าค่ะเป็นมองเป็นบอนโอ้ยจะได้เอิ้นกูดู เป็นหยังก่อน ปวดฉี่จังไหนมึงไปเบิ่งดูห้องน้ำนี่สี่ห้องโคตรเขาเหมือนงานแล้วโลดน่ะ แต่กูไปยืนถ่ากันจนว่าหน้าเขียวเหมือน กูว่าจะของขี่ปวดกับว่าขี่มาตะบ้านอยู่คุณอะไร
คุณนาย
จ้า
ห้องน้ำหลายอยู่เด้ทางเนี่ย
เมนอยู่เจ้าค่ะ
แต่ว่าขันปวดอีนี้ก็ไปปั๊มผู้เด้อ
กูว่าได้เข่าอยู่นี่
น้ำวัดบ่ไหล
แต่งหน้าเก่งแท้ครับ
มันสียากในกระน้ำบ่ไหลน่ะ
ปวดบางมือเต็มอา
แต่งทุกวันทำให้ชิน
พอดีแหละเจ้าค่ะ
เนี่ย
หนึ่งเขาคือมันฮอดเพิ่นคุย
ไปถึงตีห้าไหม
แต่พัฒนาขี่เปียกก็พัฒนา
พี่จะโทรลางานไว้ก่อนนะ
เ
เฮ็ดให้มันกะว่าโด่งดังทีเดียวเลย
ยี่สิบเจ็ดแล้วรับรางวัลกี่โมง
เออว่าอยากเราของดีน้ำหอยน่ะอีกแค่น้อยก็สิเฮ็ดพิธีให้เด้อ
เห็นพ่อบอกว่ารับบ่ายสาม
มาเด้อเจ้าค่ะเดี๋ยวพาลูกไปเข้าห้องน้ำก่อนลุกมาเร็ว
งานเริ่มบ่ายสองรับบ่ายสาม
ขี่แล้ว อันดวงตา
เออ
ว่างพระเจ้าค่ะ
ไม่อย่างนี้
เลี้ยงขี่ให้ลูกเพิ่น
รับแบบ ทำไม ทำไมต้องรับบ่ายสามด้วยอ่ะ
นับต่อไปใกล้ๆเพิ่นเป็นลูกศิษย์เพิ่นแล้วนั่น
งงมากจะรับแบบ งานเก้าโมงรับเที่ยงอะไรอย่างงี้ก็ได้
เออ
นับต่อไป
รับแล้วผมก็ รับแล้วผมเพชรนาราแล้วก็ใครอีกไม่รู้ต้องรีบไปขึ้นเครื่องอีก ไม่เกินห้าโมง รับบ่ายสาม
จะชื่อได้บ่วิซ่าเบิ่งลายมือข่อยสอนให้เจ้า
ได้ดีงานไปครับ
หลวงตาบอกตอนนั้นผู้ขาชื่อเอาเบิร์ดละ
ใช่ยี่สิบเจ็ดเข้ากรุงเทพแล้วก็
เออดีแล้วเอาถ้าชื่อได้ก็เบิ่งลายมือเพิ่นก็เจ้า
นั่งเครื่องไปลงอุบล
หลวงตาชื่อ
อุ้ยเบิ่งอยู่ไหนสิ
อันนี้ยังบอกผู้นาย
ดูดวงให้ลูกผู้ขาแน่
ดูดวง ห่วยกระเสเบิ้งอีหลีตัดแต่มือไว้ขี่เอาไว้หุ่นซะ
เอากลับไปเบิ่งพ่อกันเพราะว่าจะติดคิว
แต่ละมือพนาย แต่ละมือบักลา
ผู้เห็นจังสัน
สายตายาวเบิ่งใกล้ๆก็เห็นไปยืนที่ตลาดโลกเรือคนไป
เอามาติดไปยืนไกลกระดอกกระเดีย
พ่อยัง
ฮะ
อ่ามันคือบอก
เห็นมันพ่อยัง
เอ้าเพิ่งแยกกันนี่แหละ
ไปเบิ้ง
เออความมาเที่ยงในสิบเอ็ด
ไล่มือจังสีไว้ไหวมือไหวข้างน้องสาวดอก
เนี่ยก็ได้ตายอย่างสั่น
สบายแน่แต่หีเขาอะล่ะ
ทำไมเอาไม้มาซ่อนไว้
หนูถือมาด้วยหนูลืม
เฮ็ดหีปันหีระเบิด ไว้กันหีเป็นระเบิดตุ๊กตาหีซื่อ
คาดหัวคาดผมไปไหนล่ะ
เออสองหมื่นกับว่าหลายหมื่นดอกแล้วมันจะมาเอาอีก
ไอ้เรื่องนี้
คนดูไหมล่ะ
เอาเมียมันอยู่โคราช
สี่ร้อย
ไม่น้อยก็มีเมีย ก็จะบอกธรรมดาเขารู้เรื่อง
มือหลังมึงเปลี่ยนเสียงออกไหม ขาคู่ขาค่าย
อาบริยาตอบเรื่องคาคู่คาค่ายแล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาล่ะโยมเอ้ย
ถ้าหลายจะตำก็ลอยถ้าหน่อยจะเกินแสน
ตัวหลายปนาที่พ่อเราบวชที่ไปเขาไฟแนนซ์
เนี่ยเมื่อกี้ เพิ่นเอามาฉลอง
จ้า
เออ เออดีละ
มาเร็วๆมานั่งถามว่าทั้งที่
พี่ลูกจะเพิ่นหลับเพิ่นนั่ง
อันนี้ลูกใต้ผู้เดียวนี่ล่ะ
บ้านลูกไส้โทนสั่งต้นเนี่ย
จ้าเรียนเก่งเก่ง
เอาเรียนอยู่ใส่
โรงเรียนอนุบาลอารันเท่านี่ล่ะ
ไปนอนก่อน ไม่ไหวแล้วยี่สิบเจ็ด
อยู่ไหนก่อนโรงเรียนอนุบาลอรัญประเทศ
ยี่สิบเจ็ดสยาม อยู่รับบนดาดฟ้าใช่ไหมครับ
คุณครูผู้สอนสิบ่ได้ช่วยบวช
อ่าชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้
ลูกศิษย์ผู้ดาด้วยเนี่ย
ลูกศิษย์ไปกว่า
ตั้งแต่รับตั้งแต่ปีแรก
ลูกศิษย์ผู้ดา คุณครูดารารู้จักไหม
รู้จักดีอย่ามาลูกศิษย์ผู้ด่าเถอะ
เป็นยัง
เป็นแต่คือพอเล่าหลายกว่า ว่าตาซองหาอย่าง
เอา ลอง เนาะว่าได้สีไหนเรา ลงลง เอาเบิ่งเนาะบ่เอาก็สีเท่าละของไปสี